พี่เบน ทางนี้ วันนี้ฉันมีธุระรบกวนพี่เอาของเนี้ยไปให้ซีนที่บ้านหน่อยดิ
เฮ้ยพี่ไม่ว่างอ่ะไม่ได้หรอก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันให้พี่ร้อยหนึ่งเลยอะรบกวนหน่อยนะ
ร้อยหนึ่งเหรอ ร้อยหนึ่งก็ไม่ว่างอยู่ดีอ่ะพี่ไม่ได้เห็นแก่เงินนะช่วยแกไม่ได้หรอก
สองร้อย
อืมเอามาดิ
สองร้อยนะ
ใช่ถือว่าช่วยกันเพราะว่าเราเป็นพี่น้องกัน พี่น้องร่วมตระกูลช่วยกันพี่ไม่ได้เห็นแก่เงินนะจริงๆจริงๆพี่ไม่ได้เห็นแก่เงินเลย ซีน ซีนเอ้ย <laughs> เออพอดีเมื่อกี้เจอเมย์ไงเมย์ก็เลยฝากของพี่เอามาให้ซีนอ่ะ นี่
เฮ้ยพี่เบน
ไอเมย์มันโทรมาบอกฉันว่านอกจากถุงนี้แล้วอ่ะยังมีส้มโออีกสองลูกกับเงินอีกสองร้อยอ่ะพี่ถือไว้ทำไมเนี่ยเอามาให้ฉันมาเลย
เมื่อกี้เมย์บอกว่า เบนฝาก ฝากเอาของไปให้ซีนหน่อยสิ ไม่ได้บอกว่าเอาตังกับส้มโอไปด้วยนี่เออหรือว่าเรา ฟังผิดวะ ไม่เป็นไรเราน่าจะฟังผิด เอ๊ะหรือว่าส้มโอของกูไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ย เฮ้ย เอ้า เข้าบ้านไปแล้ว
เฮ้ยพี่เบนซ์พี่เชื่อไหม ว่าฉันสามารถเอาแตงโมของเมย์มันมาโดยที่ไม่ต้องเสียเงินเลยสักบาท
โอ้โห อย่ามาขี้คุยขี้โม้หรอกนะ นี่แกไม่รู้เหรออย่างนางเมย์นี่นะเป็นคนขี้งกขี้งกจะตายขี้จี้ภาษาเหนือเรียกขี้จี้ไม่มีทางเอาให้แกฟรีๆได้หรอกนะ
แล้วถ้าเกิดว่าได้อ่ะพี่จ่ายให้ฉันร้อยหนึ่งโอเคไหม
ถ้าเกิดแกสามารถไปเอาแตงโมกับนางเมย์ฟรีๆได้นะอย่าว่าแต่ร้อยหนึ่งเลย สองร้อยพี่ก็ให้ได้
โอเค พี่คอยดูแล้วกัน
ได้เดี๋ยวจะดมด้วยเนี่ย
เออ เมย์ ฉันขอแตงโมลูกหนึ่งดิ
อืมเอาไปดิ
เห็นไหม จ่ายมาเลยสองร้อย
เฮ้ย
ตัง
เป็นไปได้ไงวะ เอ้า นี่นางเมย์ปกติแกเป็นคนขี้งกจะตุยทำไมทำไมแกถึงเอาแตงโมให้น้องซีนได้ฟรีๆแบบนี้วะมันยังไม่ได้จ่ายตังค์เลยนะเว้ย
เอ้าก็แตงโมพวกนี้มันเป็นของซีนมันน่ะทำไมมันต้องจ่ายด้วยอ่ะ
ฮะ แตงโมพวกนี้เป็นของซีน แล้วมึงมานั่งเฝ้าทำเสาไฟฟ้าอะไรเนี่ย
เอ้า ก็มันจ้างฉันห้าสิบบาทอะให้มันนั่งเฝ้าแตงโมนี่ไงฉันก็เลยมานั่งเฝ้ามันนี่ไง
มึงจ้างมาห้าสิบบาทเหรอ
ถั่วตัว
ทำเพื่ออะไรวะถามจริง
อ้าวก็ได้สองร้อยจากมึงไง
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เก่งขึ้นเยอะเลยนี่โอ
ใช่ไหมล่ะ
้ กูโดนอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ฝากไว้ก่อนนะ เช็คบิลครับ
อ๋อได้เลยครับ อ่าทั้งหมดก็สามร้อยแปดสิบบาทครับลูกค้า
ฮะ สามร้อยแปดสิบบาทเลยเหรอคะ
ครับ
เออ งั้นเรามาหารกันดีกว่าเนาะ
หารอะไรยังไงอะไรของมึงวะซีน เฮ้ยมีสามคนจะหารลงตัวกันได้ไงวะไม่ได้
งั้นก็วัดดวงเอาแล้วกัน
วัดดวง วัดดวงอะไรยังไงวะช่วยอธิษฐานมาให้กูฟังหน่อยดิ
อธิบาย
เอออธิบายดิ
เออก็จับฉลากไง
จับฉลาก ยังไงวะ
ก็ถ้าใครจับได้คำว่าฟรีก็ไม่ต้องจ่ายส่วนอีกสองคนที่จับได้คำว่าจ่ายก็ต้องเป็นคนจ่ายไง
อ๋อ งั้นก็แสดงว่าจะมีคำว่าฟรีอยู่ใบหนึ่งถ้าเกิดว่าใครจับได้คนนั้นก็กินฟรีใช่ปะ
ถูกต้องเมย์งั้นแกจัดการทำฉลากเลย
ได้ จ่าย จ่าย ฟรี อ่า ใครจะเป็นคนเริ่มจับก่อน
พี่เบนซ์จับก่อนเลย โอ้ย พี่ทำอะไรของพี่เนี่ย
อ๋อ พอดีพี่หิวอ่ะยังกินไม่อิ่มเลยโอ้ โธ่ มันจะไปยากอะไรก็ดูสองใบที่เหลือนี้ก็พอแล้วปะ เออไหนดูสิสองใบที่เหลือมันเหลืออะไร แทนแทนแทน อ่า <laughs> สองใบที่เหลือมันคือจ่ายจ่ายก็เท่ากับว่าใบที่พี่รับประทานเข้าไปเมื่อกี้เนี่ยคำว่าฟรีอ่าก็เท่ากับว่าจ่ายนะอ่ะงี้ จ่ายนะพี่ขอตัวก่อนนะ ฝากจ่ายแล้วกันเออโอเค
อ่ะใครจะเป็นคนจ่ายดีครับ